จุงจะจุงแต่จุงแต่โอ้โห
เออวันนี้ เอาเพลงไว้ไหมก่อน
เอออีกฝั่งคนนี้อีกฝั่งคนนี้
อ่ามาโชว์มาพี่
เพลงช้างภาคกลาง
อะไรนะพี่เหรอ พี่จัง
เพลงช้างภาคกลาง
อ่ะโอเค เออ
ไอ้ยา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 โหดโหด
เนี่ย
นี่เพลงจ้างว่าอย่าง
มาเลย
ภาคกลาง
อ่า
มาเดี๋ยวผมโชว์ภาคเหนือดู
เอออันนี้อันนี้คนอยู่ยิ่งอยู่ไหน
มีจ้างภาคเหนือ อยู่ผมอยู่ฝั่งครับ
ฝั่งเชียงใหม่อ่ะจะไป
ฝั่งทำไม
นี
เนี่ย
อื่ ม
อันนี้เหรอ
ช้างภาคกลาง
จัง อันนี้จัง
ภาคเหนือ
อันนี้พอจังบนดอย
อ้าว
อันไหนนะดูเนี่ย
มีจังบนดอยตัวนี้
เพอพอนี่ อันนี้เนาะอืม
เดี๋ยวพี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ อืม
อืมคุณคุณละ คุณคุณละ
ถามมาคุ้นๆเนาะพี่เนาะ
อันนี้จังเหรอจังอันนี้
ภาคเหนือ
อันนี้ช่างมันได้